สวัสดีครับ พบกับครูภูมิภิรกรนะครับ วันนี้เราจะไปเรียนอะไรกัน ไปติดตามได้เลยครับ
สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องช่วงเวลา ช่วงเวลาหมายถึงเวลาที่เริ่มต้นของเหตุการณ์หนึ่ง จนถึงเวลาที่สิ้นสุดของเหตุการณ์นั้น ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ครูได้ยกตัวอย่างเป็นรูปของเด็กคนหนึ่งในช่วงเวลา 4 ช่วงด้วยกันนั่นก็คือ 1 เดือน 5 เดือน 2 ขวบ และ 5 ขวบ ซึ่งในภาพนี้ทั้ง 4 ภาพเป็นเด็กคนเดียวกัน เพียงแต่ว่าเป็นการแบ่งช่วงเวลาต่างๆ เพื่อแสดงให้เห็นว่าในช่วงเวลานั้นๆ เขามีลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร ต่อมานะคะก็เป็นแผนภาพแสดงช่วงเวลาต่างๆ แบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ช่วงด้วยกันนั่นก็คือ อดีต ปัจจุบัน และอนาคต อดีตคือเรื่องราวที่ผ่านมาแล้ว ปัจจุบันคือเรื่องราวที่กำลังเป็นอยู่ อนาคตคือเรื่องราวที่ยังไม่เกิดขึ้น ซึ่งตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบันนั่นเองค่ะ ดังภาพนะคะ ครูมีการเปรียบเทียบภาพ2ภาพให้นักเรียนดู ด้านซ้ายคือการเดินทางโดยการใช้เกวียน นั่นก็คือใช้เป็นแรงงานสัตว์ ส่วนด้านขวาเป็นรูปของรถยนต์ ซึ่งเป็นรถที่ทันสมัยและมีอยู่ในปัจจุบัน ในอดีตเราใช้เกวียนเพื่อเป็นพาหนะในการเดินทางไปยังที่ต่างๆ ส่วนในปัจจุบันเราใช้เป็นรถยนต์ในการเดินทางไปที่ต่างๆแทน ต่อมาจะเป็นการเปรียบเทียบในการใช้เทคโนโลยีนะคะ ในภาพด้านซ้ายมือจะเป็นรูปเครื่องพิมพ์ดีด ซึ่งปัจจุบันอาจจะหาพบเจอได้ยาก ส่วนด้านขวามือจะเป็นรูปของคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะมีให้เห็นโดยทั่วไปในปัจจุบัน โดยเทคโนโลยี 2 ชิ้นนี้มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือเพื่อใช้ไว้พิมพ์เอกสารหรือเพื่อค้นคว้าหาข้อมูล ด้านซ้ายมือเป็นเครื่องพิมพ์ดีดแบบเก่าจะสามารถพิมพ์เป็นเอกสารได้อย่างเดียว ส่วนด้านขวามือเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สามารถทำงานได้โดยตนเอง นั่นก็คือประมวลผลโดยที่เราป้อนข้อมูลเข้าไป และหลังจากนั้นเครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะประมวลผลพร้อมแสดงผลที่เราต้องการให้บนหน้าจอ ต่อไปเป็นใบความรู้เรื่องคำบอกช่วงเวลาอดีต ปัจจุบัน และอนาคตนะคะ ตัวอย่างคำบอกช่วงเวลาแบบต่างๆ ดังนี้ อดีตใช้คำว่า เมื่อวาน ปีที่แล้ว ปีก่อน เดือนก่อน สัปดาห์ก่อน ปัจจุบันใช้คำว่า วันนี้ ปีนี้ เดือนนี้ สัปดาห์นี้ อนาคตใช้คำว่า พรุ่งนี้ ปีหน้า เดือนหน้า สัปดาห์หน้า ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนต้องการบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ใช้คำว่าเมื่อวาน เช่น เมื่อวานนี้คุณแม่พาฉันไปสวนสาธารณะ หรือ เมื่อเดือนก่อนคุณพ่อซื้อกระเป๋าใบใหม่ให้ฉัน หรือสัปดาห์ก่อนครอบครัวของฉันพากันไปเที่ยวที่สวนสัตว์ ต่อไปเป็นการใช้คำบอกช่วงเวลาที่เป็นปัจจุบัน เช่น วันนี้ฉันต้องไปโรงเรียน หรือ ปีนี้ถ้าฉันตั้งใจเรียน คุณแม่สัญญาว่าจะซื้อสุนัขให้ หรือ สัปดาห์นี้ครอบครัวของฉันวางแผนที่จะไปเที่ยวต่างจังหวัด
ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากช่อง YouTube นี้นะครับ